Birthday to you.
Day to you
Happy birthday to you.
Happy birthday to you เทียนน่ารักนะ
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you อธิษฐานก่อนลูก
happy birthday to you. อันนี้นะครับ พ่อน่ะลืมซื้อเทียนให้นะครับ พ่อก็เลยเอาเทียนพรรษามาใส่ให้นะครับผม
<laughs> พอรู้ว่าวันเกิดพี่ดิวพ่อก็แอบไปสั่งเค้กเลยนะลูก
ขอให้พี่ดิวสุขภาพแข็งแรง มีความสุขโตขึ้นรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
แม่ครับ ไหนแม่บอกว่าจะกินปีหน้าครับ
มีแต่ความสุขนะครับขอให้เป็นเด็กฉลาดเด็กดีเด็กเก่งนะครับผม
แม่ครับไหนแม่บอกว่าจะกินปีหน้าครับ
โอ้โห
ครับ
ให้พี่ดิวเป่าตูด เอ้ย เป่าเทียนนะครับผม
ก่อนทีเดียวกันอาจจะหมดแล้ว
อย่าเป่าเอ้ย
อธิษฐานยัง
อธิษฐานยังขอให้พี่ดิวอยากได้อะไร
ขอให้พี่ดิวอะไร ขอให้พี่ดิวทำอะไร
ขอให้พี่ดิวอยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไรอยากทำอะไร
สอบได้ที่หนึ่งครับ
อยากได้ที่หนึ่งอย่างเดียวเลยเหรอแค่นั้นเหรอ
เป็นอะไรอีก
อยากได้อะไรอีกไหมพร
ไม่รู้
<coughs> สอบได้ที่หนึ่งต้องทำอะไรบ้าง
ไม่อยากได้อะไรเลยเหรอ
ถึงจะสอบได้ที่หนึ่ง
ตั้งใจเรียนไหมอ่ะ
ใช่
ต้องตั้งใจเรียนต้องอ่านหนังสือเก่งๆ
ตั้งใจเรียนหนังสือเก่ง
โอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยว
เป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะครับแข็งแรงนะครับ
เด็กดีของพ่อของแม่นะครับ งั้น
เป่าเรียนนะครับ
งั้นพี่ดิว
น้องดอมอธิษฐาน
เตรียมตัว
น้องดอมอวยพรให้พี่หน่อยเร็ว
ไม่ได้ได้แบบ
ไหนน้องดอมอวยพรให้พี่หน่อย ขอให้พี่เป็นไร
เดี๋ยวพ่ อเปิดไฟให้กันให้พี่ทำอะไรนะ อันนี้จองทำ
โอ้หอมดังใช่ไหม
บอกยังครับ
เป่าเลยครับ
โอ้ย โอ้ย <laughs> เป่าไม่เห็นหมดสักที เอา
เย
ตบมือ้น้องดอมตบมือ
ไม่หมด ช็อกโกแลตเราไม่ต้องกิน
เค้กพี่ดิวช็อกโกแลตนะคร
ช็อกโกัแลตเทียนพรรษานะครับ
บ <laughs>